โอเค คลิปนี้นะครับผมมาแชร์เทคนิคในการทำ quest ให้กับเพื่อนๆเร็วขึ้นแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมพร้อมกับสรุปอัปเดตใหม่ด้วยนะครับเรามาพูดถึงอัปเดตใหม่กันก่อนนะครับของรางวัลที่เรามีโอกาสได้นะครับผมคะแนนที่ทำได้ก็ตามนี้เลยนะครับเพื่อนๆได้แค่อย่างใดอย่างหนึ่งนะครับอย่าเข้าใจผิดว่าเราจะได้ทั้งหมดนะครับผมและเป็นการ random นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนี้ไม่สามารถเลือกได้นะครับผมถ้าเพื่อนๆทำได้ห้าสิบแต้มก็มีโอกาสได้ของสี่อย่างนี้ถัดมาเป็นหนึ่งร้อยแต้มนะครับผมหนึ่งร้อยห้าสิบ สองร้อย สองร้อยห้าสิบ สามร้อยห้าสิบ ห้าร้อยนะครับถ้าเราทำไปมากกว่านี้ได้ไหมได้ครับ หก เจ็ด แปดร้อยแต้มก็ได้แต่ว่าโอกาสในการได้ของก็เหมือนเดิมครับคือไม่มากกว่านี้แล้วนะครับผมแล้วก็ random นะครับของผมเนี่ยได้ในส่วนของ Silver for Seed Pack มานะครับถ้าจำไม่ผิดนะคือเกลือมากนะครับผมผมว่าอันที่ดีที่สุดนะครับน่าจะเป็น Golden Acorn กับ Maple Racing นะครับผมรวมไปถึง Silver Lollipop ด้วยนะครับ Silver Lollipop ผมก็ไม่แน่ใจว่าบวกเลเวลเท่าไหร่นะครับผมแต่เอาเป็นว่าเพื่อนๆอย่าทำไปมากกว่านี้ก็แล้วกันคือห้าร้อยแล้วก็หยุดนะครับผมและอย่างหนึ่งเพิ่มเติมคือผมอยากให้เราเนี่ยเข้ามาอยู่ในเกมตอนที่มันจะรีเพราะว่าเมื่อเช้านี้ดูเหมือนว่าเหมือนมีบั๊กอยู่นะคือบางคนเนี่ยทำไปแล้วแต่ว่าไม่ได้ของครับเพราะว่าไม่ได้ on ในเกมกลับเข้ามาคือมันไม่มีอะไรแจ้งเตือนเลยครับแล้วก็ไล่ดูของเอ้าปรากฏว่าของไม่เข้าตัวนะครับผมเอออันนี้ก็น่าเสียดายครับเพราะว่าทำห้าร้อยแต้มเนี่ยมันเสียเวลาเรานะครับผมทีนี้มาดูในส่วนของ quest กันบ้างนะครับ quest ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมไม่หนีห่างจากกันไปมากนะครับ quest แต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันจะอยู่ประมาณนี้ครับก็จะมีการเก็บเกี่ยว turnip นะครับผมปลูก parsley วาง master เอ้ยไม่ใช่วาง advanced sprinkler วาง godly อะไรประมาณนี้นะครับผมถ้ามันไม่มีเลยสักอันของเราเนี่ยเรากด reroll ตรงนี้ได้นะครับผมเป็นการ request แบบนี้นะครับถัดมาคือของที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมนะครับผมของที่เราควรมีเนี่ยคือ turnip นะครับผมกับพาร์ทลีย์สองอย่างนี้คือมีเยอะๆซื้อเก็บไว้ได้เลยนะครับผมและอย่าเข้าเซิร์ฟ V นะครับถ้าเข้าเซิร์ฟรวมได้นะบางคนอาจจะฟาร์มพืชเอาไว้นะครับผมคือพืชเราใหญ่มากติด buff กลายพันธุ์ไม่รู้เท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นก็ระวังตรงนี้อาจจะเปลี่ยนสวนก่อนก่อนที่เข้าเซิร์ฟรวมนะครับผมเพราะว่าเข้าเซิร์ฟรวมเนี่ยมันจะมีคนช่วยเราทำ quest ตรงนี้ด้วย quest ตรงนี้เราก็ต้องทำนะครับผมเพราะทุกครั้งที่เราทำมันก็จะเป็นการ restock สินค้านั่นเองนะครับเมื่อกี้ผมให้เพื่อนๆเตรียมในส่วนของพืชอีเวนต์ไปแล้วสองอย่างนะครับ turnip กับพาร์ทลีย์นะครับถัดมาเป็นในส่วนของของตกแต่งสวนนะครับผมอันนี้ใครยังไม่ซื้อก็ซื้อเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าเราต้องใช้นะครับมาที่สวนของเราครับวิธีการปลูกครับเราจะใช้ bug ในการปลูกพืชเพื่อเวลาเก็บเกี่ยวเนี่ยมันจะได้ง่ายนะครับผมและการทำ bug ครั้งนี้เราจะใช้ยาวๆไปเผื่ออีเวนต์ในครั้งหน้าด้วยนะครับเพราะฉะนั้นใครมีกระดาษปากกาดินสอนะครับผมเอาขึ้นมาจดซะหรือใครจะแคปภาพหน้าจอเอาไปทำในมือถือ iPad คอมพิวเตอร์ก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับเพื่อนๆดูนะในสวนเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้นะครับผมสวนเรานะทีนี้เพื่อนๆก็วางแผนนะครับผมแปลงแรกเนี่ยเราจะปลูกอะไรยกตัวอย่างของผมให้ดูก็แล้วกันของผมเนี่ยแปลงแรกผมจะปลูกพืชประเภทน้ำนะครับถัดมาเป็นผลไม้นะครับผมแปลงที่สามเป็นผักผลไม้กับ woody เนี่ยสามารถอยู่ด้วยกันได้นะครับผม ถัดมาแปลงสุดท้ายก็จะเป็นในส่วนของดอกไม้ประมาณนี้นะครับผมพอจะนึกภาพออกไหมอันนี้ก็จะเอาไว้ฟักไข่นะครับผมส่วนที่เหลือก็ปลูกไปครับเราก็ไล่เรียงให้ครบไปนะครับผมโอเคนะประมาณนี้นะเพื่อนๆเมื่อเพื่อนๆเขียนแบบแผนที่เราต้องการจะปลูกพืชแต่ละอย่างไว้เสร็จแล้วนะครับผมทีนี้เราก็มาปลูกกันต่อได้เลยนะครับเอาของที่ผมบอกให้เพื่อนๆซื้อมาเมื่อสักครู่นี้ออกมานะครับผมก็คืออันนี้จำได้ไหมเมื่อกี้นี้ที่บอกให้ซื้อนะครับผมจากนั้นครับวางไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะปลูกพืชนะครับผมของผมเนี่ยปลูกพลาดไปนิดนึงคือมันใกล้ชิดกันเกินไปเพื่อนๆก็ควรจะห่างหน่อยนะอย่างเช่นแบบเนี้ยนะครับผมห่างแบบนี้อันนี้ได้เลยครับเก็บเกี่ยวง่ายเลยนะครับผมแคคตัสก็อยู่ตรงนี้นะครับ prickle fruit ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับผมอย่าชิดกันมากเราต้องเผื่อว่าเออเวลาต้นมันโตแล้วมันใหญ่แล้วมันจะกินพื้นที่ไปกี่ stud ด้วยนะครับผมผมผมพลาดไปนิดนึงครับไม่เป็นไรผมมี reclaimer เยอะนะครับเดี๋ยวทำให้มันกลับไปเป็นเมล็ดแล้วก็ปลูกใหม่นะครับผมทีนี้ให้เพื่อนๆนั่งขึ้นมาแบบนี้นะครับผมจากนั้นครับเราปรับของนะครับให้ตัวละครเราเนี่ยจมลงไปใต้ดินแบบนี้นะครับผมก็คือขึ้นมาแต่หัวนะครับผมอาจจะลงไปอีกนิดนึงก็ได้นะครับผมประมาณนี้ก็ได้นะครับผมลองซูมออกดูนะเห็นไหมหัวเราจะขึ้นมาจากดินนะครับผมทีนี้ซูมหน้าจอเข้าไปใกล้ๆให้ติดพื้นเลยแบบนี้เลยนะครับเพื่อนๆต้องการจะปลูกอะไรครับผมจะปลูกในส่วนของ pepper ให้ดูก็แล้วกันนะครับเอา pepper ขึ้นมาครับผมแล้วก็กดคลิกไปแบบรัวๆนะครับผมมือถือก็ทำเหมือนกันเลยนะครับกดคลิกไปแบบรัวๆนะครับผมเห็นไหมมันจะเป็นการปลูกตำแหน่งเดียวนะครับผมคือหนึ่งประหยัดพื้นที่สองเวลาเก็บจะได้เก็บง่ายๆนะครับอันนี้ก็คือเสร็จแล้วนะครับแต่ระวังนิดนึงพืชบางชนิดเนี่ยมันจะโตเร็วมากนะครับบางชนิดมันโตเร็วมากก็อาจจะแบบซ้อนกันไม่ได้เยอะมากนะครับเราก็อาจจะขยับตำแหน่งนิดนึงอะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับถัดมาเป็นในส่วนของหม้อครับอย่าลืมคราฟไว้ด้วยนะครับซุปเนี่ยได้ใช้ยาวๆแน่นอนนะครับผมซุปเราใส่อะไรลงไปก็ได้นะครับเพื่อนๆก็คราฟเตรียมไว้เลยนะครับผมใครยังไม่มีหม้อก็ไปซื้อได้นะครับผมที่ร้านขายของตกแต่งเลยนะครับ for egg ด้วยนะครับที่เพื่อนๆจะต้องเตรียมก็วางไปได้เลยครับอันนี้ก็จะได้ฟักแบบยาวๆนะครับผมคือ quest เปิดไข่เนี่ยมาบ่อยมากผมทำให้ดูนะครับอันแรกก็จะเป็นการให้อาหารสัตว์เลี้ยงนะครับผมให้ซุปกับสัตว์ตัวไหนก็ได้นะครับอันที่สองขอข้ามไปนะเพราะว่าผมยังไม่ได้ปลูกเลยครับสปิริตนะอันที่สามนะครับก็จะเป็นในส่วนของการเปิด seed pack นะครับผมโอเค seed pack event นะครับผมก็คือ for นั่นแหละนะครับ for seed pack ผมทำให้ดูนะทุกคนหนึ่งปั๊บนะครับผมเห็นไหมได้มาแล้วสิบนะครับอันแรกก็คือให้ซุปใช่ไหมเรา craft แล้วเมื่อกี้นี้เมื่อกี้นี้เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซุปเราอยู่ไหนวะซุปเราอ่าอยู่นี่นะครับผมแล้วกดไปที่สัตว์นะครับเมื่อก่อนเนี่ยอาหารจะไม่สามารถให้สัตว์เลี้ยงได้ตอนนี้ให้ได้แล้วนะครับผมอ๋อเมื่อกี้ไม่ใช่ซุป เมื่อกี้ไม่ใช่ซุปนะครับผมเพื่อนๆก็ให้อาหารประมาณนี้นะครับผมแต่ว่าหลอดอาหารเนี่ยมันตันแค่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมอย่าลืมนะ แต่ว่าการให้อาหารนี่คือขึ้นไปเป็นหลักล้านเลยนะครับผมโอเคสมมุติผมทำเสร็จไปแล้วนะครับผมสองอันนะครับ quest ใหม่มันก็จะมานะครับเพื่อนๆต่อไปเป็นการเก็บแอปเปิลยี่สิบห้านะครับผมเรามีต้นแอปเปิลไหมนะครับผมถ้ามีก็ไปเก็บครับ เคลียร์กระเป๋านะครับผมแล้วก็ไปเก็บแอปเปิลกัน ยี่สิบห้านะครับทุกคนแอปเปิลผมอยู่ไหนเนี่ย น่าจะอยู่ใต้ต้นมะม่วงนะครับพอดีว่าผมปลูกใกล้ไปหน่อยนะครับผมอย่าลืมนะคือเผื่อตอนมันโตด้วยนะครับผม ลองดูครับว่าต้นไม้แต่ละต้นเนี่ยเวลามันโตแล้วมันจะขยายออกไปกี่ stud นะครับผมเพื่อนๆก็ลองคำนวณดูนะครับโอเคครบแล้วเหรอ ครบเร็วจังเลยต่อไปคือ Advanced Sprinkler นะครับถ้าเราไม่มีสมมุติไม่มีเลยก็กดรีเหมือนเดิมนะครับผมจริงๆผมมีนะเมื่อกี้ทีนี้ก็กลับมาที่ Apple นะครับเดี๋ยวผมรีให้เพื่อนๆดูนะจะให้ดู quest ครับว่า quest เนี่ยมันจะไม่หนีห่างจากกันมากคือโดยภาพรวมแล้วมันก็จะวนอยู่แค่นี้ครับประมาณนี้นะครับผมมาผมรีให้ดูเรื่อยๆเลยนะ Basic Sprinkler นะครับผมใช้บัวรดน้ำนะครับผมเลี้ยงปลาแซลมอนแซลมอนไม่มีก็ข้ามไปนะครับผมถัดมาเป็นในส่วนของ chipmunk มีเปล่านะครับผมไม่มีก็ข้ามไปเห็นไหมเปิดไข่มาแล้วนะครับผมแบบที่ผมบอกครับว่าเราฟักไว้รอได้เลยนะครับผม Advanced Sprinkler นะครับผมเนี่ยประมาณนี้ครับมันจะวนอยู่ที่เดิมนะครับผมมีพาร์ทลี่มีเติมให้เต็มหนึ่งครั้งนะครับผมเติมเมื่อสักครู่นี้เลยครับของอีเวนต์นะครับวาง bonfire ไปหนึ่งครั้งนะครับก็คือ item ที่ใช้เร่งเวลาในการทำกับข้าวนะครับมันจะเป็นคบเพลิงกองไฟที่เพื่อนๆซื้อในร้านค้านั่นแหละครับผมอันนั้นแหละนะครับ เก็บข้าวโพดยี่สิบอันไอ้พวกนี้ง่ายมากครับพวกเก็บเนี่ยง่ายมากก็คือเราทำ bug เตรียมไว้แล้วนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราเก็บเนี่ยเราไปยืนอยู่หน้าต้นไม้นะครับผมของ quest นั้นเราก็กดเก็บรัวๆได้นะครับผมอันนี้คือง่ายเลยไม่ต้องแบบถ้าปลูกมะม่วงนะบอกเลยว่าเก็บลำบากมากนะครับถัดมาเป็นในส่วนของ item ใหม่นะครับ item ใหม่มีอะไรบ้างมาดูกันนะครับอย่าลืมซื้อ For Seed Pack เก็บไว้ด้วยนะ แนะนำให้อยู่เซิร์ฟรวมนะครับผมเราก็แบบไปช่วยเติมนิดๆหน่อยๆนะครับผมเตรียมเอาไว้เผื่อมีเพื่อนๆบางคนเขาแบบว่าของเขาเยอะเขาเติมรัวๆไงเราก็จะได้แบบเออเกาะเขาไปด้วยนะครับผมพืชใหม่มีไหมไม่มีพืชพืชใหม่เนี่ยมีแต่ว่ามันจะอยู่ในเนี่ยครับมันจะอยู่ใน seed pack นะครับผมจะไม่มีขายแยกนะถัดมาเป็นสัตว์เลี้ยงสัตว์เลี้ยงผมขอข้ามไปเลยก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆแซลมอนเนี่ยข้ามไปนะครับผมนกหัวขานก็ข้ามไปนะครับผมมาเป็นในส่วนของ mallard กับ red panda mallard เนี่ยทุกๆชั่วโมงครึ่งเขาจะทำการบินไปทางใต้นะครับผมเพื่อหนีหนาวนะครับแล้วก็จะเอาของมาให้เราหนึ่งอันนะครับผมของเนี่ยเป็นการ random ก็คือของในอีเวนต์หลักๆมันจะออกไซรัปนะครับ maple syrup ซะมากกว่าของอย่างอื่นมีโอกาสออกไหมมันก็มีครับแต่มันผมว่ามันต้องรอผู้พัฒนา buff ก่อนคือโดยภาพรวมเนี่ยมันเกลือเพราะว่ามีคนเขา test ให้ดูแล้วนะครับผมแปดชั่วโมงเกลือ maple syrup กับบาสเกตออกมาแบบรัวๆเลยนะครับ red panda อันนี้ก็รอ buff เหมือนกันของ red panda ประมาณสิบนาทีนะครับเขาจะทำการ restock นะครับไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเกียร์ร้านค้าไข่แล้วก็รวมไปถึง seed ด้วยไหม ใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดนะผมขอดูอ่ะ seed shop ด้วยนี่ไงเขาเขียนบอกเอาไว้นะครับผมมี seed shop มี pet egg นะครับแล้วก็จะมีเกียร์เขารีแล้วเขาก็จะเอาของมาให้เราหนึ่งอย่างนะครับผมเหมือนกันครับคือเกลือนะครับผมหลักๆก็จะเป็นพวกของระดับ common ครับเดี๋ยวต้องรอผู้พัฒนาเขา buff ครับอันนี้ของใหม่มีอะไรบ้างเมื่อวานดีมากเพราะเกม bug เนี่ยมันออกในส่วนของ Acorn Lollipop รัวๆเลยนะครับผม <laughs> Acorn Lollipop อันนี้ทำอะไรได้ครับก็คือเพิ่มเวลสัตว์เลี้ยงหนึ่งเวลแต่จะใช้ได้กับสัตว์ที่เป็นสัตว์อีเวนต์นี้เท่านั้นนะครับผม Super Leaf Blower อันนี้ก็คือเครื่องเป่าที่แรงขึ้นนะครับผม Acorn Bell อันนี้ก็คือเป็นกระดิ่งนะครับทำให้สัตว์เนี่ยมาบริเวณรอบๆเรานะครับคล้ายๆกับไอ้ pet leash นะครับผมแต่ว่าของ pet leash เนี่ยมันจะเป็นการเดินตรงนะครับ rake หรือคาดอันนี้ก็คือเอาไว้ทำ quest ครับลืมไปเลยทุกคนอันนี้ก็คือ quest นะซื้อเก็บไว้นะครับผมอันนี้ต้องดองไว้เยอะอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมี quest เนี่ยให้เราเอาคาดเนี่ยไปวางที่ส่วนคนอื่นจากนั้นให้คนอื่นเนี่ยเดินมาเหยียบนะครับผมถ้าอยู่เซิร์ฟรวมก็ขอให้เขาเดินมาเหยียบหน่อยครับแต่ถ้าเรามีเพื่อนก็ไปวางใส่เพื่อนได้เลยให้เพื่อนเราเดินไปเหยียบนะครับผมก็จะเสร็จ quest ง่ายนะครับหมดแล้วเนาะของใหม่ก็มีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ quest ที่แบบให้ปัก maple sprinkler ด้วยนะครับผมอันนี้ก็มาบ่อยอยู่ครับ quest นี้ใช้ maple syrup อันนี้นานๆทีมามั้งน่าจะหลงมามั้งเมื่อวานเนี้ผมเจออยู่นะให้ใช้ maple syrup ไปขวดหนึ่งนะครับผมถัดมาเป็นของตกแต่งครับ maple cake นะครับก็จะมี golden swan ครับหุ่นไล่กากรอบรูปสองอันนะครับผมแล้วก็จะมีรถเหมือนรถตักดินมี pumpkin สองอันอยู่ด้านในนะครับผมแล้วก็จะเป็นโต๊ะไม้ครับไม่รู้ว่าของอันเนี้ยคือมีเอฟเฟกต์รวมไปถึงมีความสามารถอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ Golden Swan ใครได้แล้วก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะเพื่อนๆผมยังไม่ได้เลยแล้วก็จะมีพวงหลีดมีกองฟางมีพายอันนี้สามารถกระโดดได้ครับจำได้นะครับผมเขาเขียนรายละเอียดบอกไว้อยู่นะครับอ่ะผมซื้อซื้อเก็บไว้นะครับผมไม่ได้ใช้ไม่เป็นไรนะครับมีดีกว่าไม่มีนะครับผมเผื่ออนาคตมันได้ใช้ <laughs> ประมาณนี้นะครับผมโอเคโดยภาพรวมก็น่าจะหมดแล้วไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมไปมากกว่านี้แล้วนะครับผมสำหรับวิธีทำ quest เร็วขึ้นแล้วก็สรุปอัปเดตครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ